นางบุษบายอดบางเตยนายกสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยร่วมกับนายกวีตันสุขตานนท์รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตยืนยันความพร้อมเป็นเจ้าภาพยกน้ำหนักชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ตโดยรายการนี้ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจจากสหพันธ์ยกน้ำหนักแห่งเอเชียหรือว่า เอ ดับเบิลยู เอฟ ให้เป็นเจ้าภาพแทนประเทศเนปาลที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวซึ่งแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์แต่ว่าด้วยความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของจังหวัดภูเก็ตและกองเรือภาคสามที่จะคอยดูแลผู้มาเยือนทุกคนทำให้มี สามสิบแปด ประเทศยืนยันว่าจะส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมประลองพลังในรายการนี้ครับโดยทีมไทยส่งจอมพลังชาย แปด หญิง เจ็ด นำโดยน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วเหรียญเงินจากลอนดอนเกมส์ลงไล่ล่าแชมป์เอเชียในครั้งนี้เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเดินทางไปชิงแชมป์โลกในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อสะสมคะแนนไปคัดเลือกไปเล่นรอบสุดท้ายในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลในปีหน้าครับ ด้านนายสกลวรรณพงศ์นะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสิทธิประโยชน์การเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันฟุตซอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกครั้งที่ สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งความคืบหน้าจะมีนักเตะโต๊ะเล็กและเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนจาก ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกชาย สิบหก ทีมและหญิง สิบหก ทีมครับเข้าร่วมดวลแข่งในรายการนี้โดยจะใช้สนามแข่งทั้งหมด สี่ สนามได้แก่อาคารนิมิบุตรอาคารกีฬาเวท หนึ่ง และ สอง และอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้นะครับผู้ว่าการกกทเปิดอบรมและฝึกปฏิบัติด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาระดับนานาชาติสำหรับผู้ฝึกสอนโครงการพัฒนากีฬาจังหวัดหรือว่า Sport Hero ที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์ครับโดยเชิญวิทยากรจากมหาวิทยาลัยกีฬาอู่ฮั่นนะครับประเทศจีนมาบรรยายใน สอง หลักสูตร คือการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของนักกีฬาอายุตั้งแต่ สิบหก ปี ไปสู่นักกีฬาระดับสูง และการแบ่งช่วงการฝึกและการออกแบบโปรแกรมการฝึกซ้อมนะครับมีผู้ฝึกสอนโครงการ สองร้อยห้าสิบ คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ครับ